พี่เจมส์ครับพี่เจมส์ลองล่าค่าหัวโดยไม่ใช้ผลปีศาจนะครับเห็นแล้วมันก็น่าสนใจดีนะครับน้องๆแต่ว่าทำไมให้โจทย์ยากกันจังเลยแต่ในเมื่อน้องๆขอมาก็เดี๋ยวเรามาทำการลองเล่นดูนะครับน้องๆเออผลพิษนี่คือแบบว่าไม่มีสัมมาคาราเต้เลยนะครับน้องๆคนกำลังสู้กันอยู่เข้ามาแจมได้ยังไงเข้ามาแจมได้เยี่ยงไรเอ้าได้มาหนึ่งคิวสวย ไอ <laughs> พิษเอาตรงๆนะครับน้องๆที่น่ารักพี่เจมส์ก็ได้ทำการไปเลื่อนอ่านเมนต์อีกแล้วนะครับทุกคนและได้ไปเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งทำการบอกว่าพี่เจมส์ครับพี่เจมส์ลองล่าค่าหัวโดยไม่ใช้ผลปีศาจนะครับเห็นแล้วมันก็น่าสนใจดีนะครับน้องๆแต่ว่าทำไมให้โจทย์ยากกันจังเลยแต่ในเมื่อน้องๆขอมาก็เดี๋ยวเรามาทำการลองเล่นดูนะครับน้องๆเออซึ่งพี่เจมส์คิดว่ามันก็เป็นความท้าทายในระดับหนึ่งเลยนะครับน้องๆการที่แบบว่าล่าค่าหัวโดยไม่ใช้ผลปีศาจเนี่ยเออมันก็เป็นความท้าทายนะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับน้องๆเออซึ่งก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เจมส์ด้วยครับน้องๆมาเดี๋ยวขอทำการเอาเป็นเอ่อทำการเอาเป็นหมวกวาคิรี่มาก่อนนะครับทุกคนและในคลิปนี้พี่ก็คิดว่าพี่ขอเล่นดาบอื่นบ้างละกันนะครับน้องๆพี่คิดว่าน้องๆคงจะแบบว่าเบื่อโพวีสองใช่ไหมคือแบบเล่นมาหลายคลิปมากงั้นคลิปนี้เล่นเป็นดาบซูซุยละกันทำการหยิบซูซุยมาเลยครับและทำการเออเดี๋ยวเราไปที่อ่าไปที่เกาะกลางก่อนนะครับเกาะกลางมันอันไหนเนี่ยพี่ก็จำไม่ค่อยได้นะครับน้องๆเกาะกลางน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าอ่ะโอเคใช่ด้วยโอเคทุกคนไปทำการขึ้นไปข้างบนสูงสุดเลยครับซึ่งข้างบนสูงสุดเนี่ยมันจะมีเอ่อมันจะมีเป็นตัวเอ่อลบผลนะครับน้องๆเดี๋ยวเราจะไปทำการลบผลปีศาจกันนะครับปึ๊บไปขึ้นไปเลยขึ้นมาเลยสวยอ่านี่เลยตัวลบผลมันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน remove blox fruit ทำการกดลบผลไปเลยละกันแต่ต้องบอกก่อนนะครับน้องๆว่าอันนี้เป็นการลบผลที่แบบว่าถ้าเรามีผลถาวรแล้วเรากดลบไปผลถาวรเราก็จะยังอยู่นะครับน้องๆเออบอกไว้ก่อนนะครับทุกคนแต่ถ้าใครไม่ใช้ผลถาวรบอกเลยว่าผลหายไปแล้วจ้า <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวเราไปหาล่าค่าหัวกันดีกว่าครับซึ่งในเซิร์ฟนี้ก็ก็มี ห้า เอ็ม มี สาม เอ็ม นะครับน้องๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในเซิร์ฟเซิร์ฟนี้จะมีคนสู้กับพี่เจมส์หรือเปล่านะครับทุกคนแต่ก็ลองดูละกันน้องๆเอองั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปคลิปนี้พี่เจมส์จะล่าค่าหัวโดยไม่ใช้ผลปีศาจฆ่าคนได้ไหมครับน้องๆเดี๋ยวเราก็มารับชมคลิปติดตามคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับผมก็ไปกันเลยจ้าจุกู้
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情線。
น้องๆ คนไหนที่กำลังหาร้านดีๆ งั้นพี่เจมส์แนะนำนี่เลย ร้าน Easy Farm ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆของ Roblox และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และทางนี้เขามีบริการเติม Robux วี พี rate ห้าจุดห้า ด้วยครับน้องๆ หรือมากกว่านี้นะครับน้องๆ พี่แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปจัดแล้วครับน้องๆ ใครสนใจก็ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมโอเคครับน้องๆตัดมาแบบรวดเร็วเลยครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาทำการหาร่างค่าหัวกันดีกว่านะครับซึ่งวันนี้พี่ก็เล่นเป็นอ่ เล่นเป็นไอ้เจ้าหมัดสายฟ้าแล้วก็เล่นเป็นดาบซูซุยนะครับน้องมาเดี๋ยวเรามาหาสู้กันดีกว่าจะมีคนสู้กับพี่ไหมครับอืมแม่สาวน้อยเพิ่งตื่นเหรอตื่นเหรออีหยังวะน้องเขารู้จักพี่เหรอครับไม่รู้เหมือนกันนะครับน้องๆอ๋อเขาคุยกับคนอื่นนี่หว่าเขาไม่ได้คุยกับพี่นะครับทุกคนโอ้อ่าโอเคทุกคนน้องคนนี้ทำโอ้โหพิมพ์ใช้พิมพ์ใช้อะไรมาตอนนี้โอ้โหแล้วโดน combo แบบว่ารัวๆเลยโอ้โหเมื่อกี้พิมพ์ชัยมาบอกเลยว่าล่อพี่เกือบแห้งโอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวขอตั้งสตรงสติก่อนนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่กันดีกว่าเอาไปหนึ่งซีเดี๋ยวรอน้องเขาลงพื้นมาก่อนนะครับเพราะว่าบนฟ้าเนี่ย skill มันค่อนข้างจะโดนยากเนาะ ปึ๊บเฮ้ยระวังหลบหลบมาก่อนหลบมาก่อนปึ๊บ ปึ๊บอือหือ ถือว่าเป็นการท้าทายแบบว่าค่อนข้างจะแบบอืมโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับน้องๆในการแบบราค่าหัวโดยไม่ใช้ผลเนี่ยอุ้ยหลบมาก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลยต้องเอาฮาคิน้องเขาให้แตกนะครับ โอเค สวย ค่อยๆสอนมาทุกคน โอเคเฮ้ยระวังหลบมาก่อนโอ้โหหลบไม่ทันด้วยใกล้เกินแต่ว่าซึนามิหลบทันไหมซึนามิก็หลบไม่ทันโอ้โห และเปิดฮาคิไปแล้วด้วย เอาวะเฮ้ยโปมาโปโปล่างหัวตึงๆวัยรุ่นล่างหัวตึงๆกลับมาแล้วครับพี่ไปก่อนละกันพี่ไปก่อนละกันอย่ามายุ่งกับคอยอย่ามายุ่งกับคอยเดี๋ยวขอหนีก่อนนะครับน้องๆมีโปมาล่างหัวตึงๆโอ้โหงั้นหัวคมๆ ไปก่อนละจ้าไปก่อนละจ้า อุ้ยโปมันโปมันกลับมาอีกแล้วเหรอ โปมันกลับมาอีกแล้วเหรอครับรีตัวไปก่อนละกันทุกคนโอ้โห ยังไม่ทันไรโปมันก็กลับมาอีกแล้วนะครับจังไรแมนมากเลยไอ้พวกโปเนี่ยพี่ว่าเซิร์ฟนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับน้องๆไปเซิร์ฟอื่นกันดีกว่า มาครับน้องๆกลับมาแล้วซึ่งเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟที่สองนะครับคือเมื่อกี้กำลังทำการหนึ่งหนึ่งอยู่เลยอะแต่ว่ามีโปเข้ามาขัดจังหวะนะครับต้องบอกเลยว่าไอ้โปไอ้จังไรแมนคือโปจังไรแมนมากนะครับน้องๆมาหวังว่าเซิร์ฟเซิร์ฟนี้จะไม่มีโปจะไม่มีแบบว่าวัยรุ่นงัดหัวคมๆเข้ามายุ่งเข้ามาแจมนะครับน้องๆเออมาเดี๋ยวเรามาหาล่าค่าหัวกันต่อนะครับทุกคนทำการท้าพ่อหนุ่มคนนี้หนึ่งหนึ่งดีไหมเนี่ยเออหนึ่งหนึ่งกันเมาหนึ่งหนึ่งกันบอหนึ่งหนึ่งกันไหมครับสนใจสู้กันไหมคือน้องเขาไม่สู้กับพี่เลยครับทุกคนพี่ทำการพยายามชวนน้องเขาสู้เลยนะครับทุกคนนี่พี่ทำการบอกน้องเขาไปว่าหนึ่งหนึ่งกันไหมแต่น้องเขาบอกว่า kill me kill me คือจะให้พี่ฆ่าอย่างเดียวเลยใช่ไหมโอเคโอเคในเมื่อเอ็งอยากให้ฆ่าก็จัดไปเลยสมพรปากนะครับอยากให้ฆ่าก็ได้เลยเรียบร้อยโอเคตามนี้นะครับน้องๆเอ้ยสวัสดีพ่อหนุ่มเอ้ยน้องคนนี้กำลังลากข้างหัวกับพาใช่ไหมโอ้โหเออคือในเซิร์ฟเซิร์ฟนี้ไม่มีคนได้สู้กับพี่เลยอะครับทุกคนคือตอนนี้มันก็เป็นเวลาประมาณอ่าตีสองจะตีสามแล้วนะครับน้องๆคือต้องบอกเลยว่าคนไทยไม่ค่อยมีเลยอะก็แบบมีแต่ต่างชาติใช่ไหมและไม่ค่อยมีคนล่ากค่าหัวในตอนนี้คือแบบเหงาหงอยมากเหงาหงอยมากในเซิร์ฟเซิร์ฟนี้ไม่มีคนสู้กับพี่เลยอะเฮ้ยบัดดีไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มน้อยเรามาเดี่ยวกันบอเอาไหมเอาไหมโอ้เล่นผลประตูด้วยนะครับทำการเข้าประตูมั่งละกันอ้าวน้องคนนี้อยากมีปลาเค็มกับพี่นะครับก็มาเลยกำลังหาคนสู้อยู่เลยนะครับทุกคนน้องคนนี้เล่นเป็นโพวีสองกับอาผลประตูใช่ไหมผลดอได้เลยเฮ้ยระวังหลบมาก่อนปึ๊บ จับทุ่มไปหนึ่งซีซึ่งก็ไม่โดนนะครับอุ้ยโดนอยู่ ใครบอกไม่โดนโดนนะครับเมื่อกี้ เซิร์ฟ คือดาบซูซูเนี่ยมันต้องใช้ความแม่นในการเล่นนะครับน้องๆอาจจะแบบว่า skill พี่ก็ไม่ค่อยโดนนะครับแต่ก็ จะพยายามล่อให้มันโดนแล้วกันนะ <laughs> จะพยายามเอาให้โดนแล้วกัน อือหือ ปึ๊บปึ๊บโลภาคีได้อีก โลภาคีเก่งเกินไปแล้วนะพ่อหนุ่ม โอเค เจิบเจิบเจิบ คือมันเล็งยากมากเลยครับน้องๆคือเล็งยากจริงเอาโดนหนึ่งทีโอเค จะพยายาม skill ให้โดนนะครับ จึ๊บ โอเคไม่โดน เสียดายถ้าโดนนะ ก็คงจะแบบว่าทำ damage ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ทุกคนพี่คิดว่าซูซุยมันคงจะแบบว่า skill โดนยากเกินไปนะครับเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเป็นอาโยรุซิเดี๋ยวขอเปลี่ยน Dark Dark Blade มาก่อนนะครับทำการหยิบ Dark Blade มาก่อนละกัน Dark Blade ทำการหยิบมาเลยไอ้หนุ่มมามาไอ้หนุ่มมารอบนี้มาสู้กันใหม่โอ้ยโอ้ยโดนโดนตามมาใส่ skill ต่อนะครับ เราขอขึ้นฟ้าก่อนละกันสลับดาบก่อนโอเคมา รอบนี้เป็น Dark Blade นะครับคนไหน คนนี้ใช่ไหมมาเลย เดี๋ยวเออหาก่อน อยู่ข้างบนใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยไม่โดน อุ้ยผลพิษเข้ามาโอ้โหรอบนี้มีคนเข้ามายุ่งอีกหือ ไม่เคยได้แบบว่าหนึ่งหนึ่งดีๆเลยรอบนี้ก็มีผลพิษเข้ามายุ่งนะครับ เห็นไหมว่าคนกำลังสู้กันอยู่อ้าว เดี๋ยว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  จากตอนแรกหนึ่งหนึ่งกันอยู่ดีๆตอนนี้มาเป็นเออ มาเป็นตะลุมบอลได้ไงครับเนี่ยผลพิษนี่คือแบบว่าไม่มีสัมมาคาราเต้เลยนะครับน้องๆคนกำลังสู้กันอยู่เข้ามาแจมได้ยังไงเข้ามาแจมได้เยี่ยงไรเอ้าได้มาหนึ่งคิวสวย <laughs> ไอพิษไอพิษมาเลย ตอนนี้ก็ได้ทำการหนึ่งหนึ่งกับเอ่อคนใช้ผลพิษแล้วนะจ๊ะ ไอผลพิษเองไม่มีสัมมาคาราเต้นะโอเคเต็มเต็มเอาไปหนึ่งดอกงัดหัวคมๆไปหนึ่งดอกนะครับน้องๆอือหือโดนอยู่โดนอยู่กระเด็นเลยมาสิกระเด็นใช่ไหมทำการอุ้ยโดนโดนจับระวังนะระวังนะ คาราเต้มนุษย์เงือกใช่ไหมอุ้ยแปลงร่าง มีการพ่นพิษมาด้วยโอ้โหแล้วพิษคือแบบอย่างกว้าง อย่างกว้างเลย เจิบเจิบ เจิบ โดนไหมโอเคทุกคนน้องเขาก็ใกล้จะไส้แตกกันทุกคนใกล้จะไส้แตกใช่ไหมอืมเรียบร้อยเฮ้ย ไอพิษเองคิดเหรอว่าข้าไม่มีผลปีศาจข้าจะฆ่าเจ้าไม่ได้แต่ว่าข้าฆ่าเจ้าได้ฮ่าฮ่าฮ่าเพราะข้าฟุกนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อกี้พี่ฟุกนะครับน้องๆโอ้โหแต่ก็โชคดีได้มาสองคิวแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอ้าวมาสิครับมาสิรู้สึกว่ารอบนี้เล่นเป็นดาบโยรุจะพอฆ่าคนจะพอ skill โดนนะครับน้องๆอย่างนี้ก็สวดสิครับทุกคนมาปึ๊บ เล็งแม่นๆงัดหัวคมๆนะครับทุกคนร่างหัวคมๆใช่ไหมจังหวะนี้ <laughs> วัยรุ่น Free Fire เข้าสิงนะครับจังหวะนี้ เอ็งเปิด พี วี พี ยังเนี่ยเออน้องเขาเปิด พี วี พี ยังวะคือน้องเขาเปิด พี พี ยังอ๋อเปิด พี พี แล้วใช่ไหมโอเคโอเคได้เลยไอตอนแรกเราก็นึกว่ายังไม่เปิด พี วี พี นะครับแต่ว่าเปิดแล้วก็ ก็มาสิครับพ่อหนุ่มเอา ปึ๊บอื้อหือไม่โดนไม่เป็นไรสักคน ไม่เป็นไร ขนาดเราไม่มีผลปีศาจเราแค่ได้มาสองคนก็ถือว่าเออโอเคก็ถือว่าแบบว่าเป็นปลื้มมากนะครับน้องๆเป็นปลื้มมากแล้วนะครับ จึ๊บ โอเคเอาไปหนึ่งซีโอ้ยหลบได้ เข้าประตูไปใช่ไหม เจอกับดอนะครับทุกคนดอใหญ่หรือเปล่าดูทรงดอน่าจะไม่ใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าดอใหญ่ก็เข้าได้หลายคนใช่ไหมทุกคนแต่ว่าดอนิดเดียวเองเจิบผลประตูเล็กมากเลยนะครับน้องๆมา จึ๊บจึ๊บจึ๊บอื้อหือจับต่อไม่โดน โอ้โหรอบนี้มาพิ้วจัง รอบนี้พิ้วจังจึ๊บ โอเคจับทุ่มไปหนึ่งซีนะครับจริงๆ combo มันก็พอมีนะครับสำหรับดาบโยรุกับหมัดสายฟ้านะครับน้องๆก็ skill C ของหมัดสายฟ้าแล้วก็ แซด เอ็กซ์ ของโยรุนะครับน้องๆก็ประมาณนี้เลย โอเคเต็มๆ พุ่งจับต่อไม่โดน โอ้ยโดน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 งัดหัวนะครับทุกคนจังหวะเมื่อกี้ เดี๋ยวรอ skill มาก่อน เดี๋ยวรอน้องเขาทำการยืนนิ่งอย่างนี้ก่อนนะครับ โอ้ยโอ้โห skill ดาบไม่โดน แต่รู้สึกว่าทำไมตีน้องเขาเหมือนไม่เข้าเลย เอ้าโดนขาดอีกจับมาโอเค ปึ๊บปึ๊บขวนต่อไม่โดน กดค้างไว้ทุกคนทำการเล็งไว้แล้วก็ปล่อยไปเลยซึ่งก็ปล่อยไปมั่วๆนะครับ จึ๊บ โอเคใจเย็นใจเย็น รอบนี้ฆ่ายากจัง รอบนี้ฆ่ายากจังเอ่ย พี่ว่าพี่ก็สู้มาสักพักกันนะครับน้องๆแต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้เลยทำการไปเปลี่ยนดาบอีกรอบละกันซึ่งรอบนี้ขอเล่นเป็นเอ่อฮาบาคิริดีกว่าหรือว่าทูชิตะนะครับน้องๆทำการแอบมาเปลี่ยนกลางสักสู้เลยทำการแอบมาเปลี่ยนกลางสู้นะครับน้องๆทำการเออหยิบฮาบาคิริมาเลยไหนว่าฮาบาคิริอือทำการวิ่งมาเปลี่ยนเลยนะครับทุกคนมา เข้าประตูไปอีกแล้วโอ้โหเข้าเข้าออกออกบ่อยมากบ่อยเกินไปแล้วนะไอ้หนุ่มบ่อยเกินไปแล้วนะมาอีกแค่หนึ่งซีใช่ไหมมานี่เลยมาให้มาให้แทงซะดีไปไหนแล้วเนี่ย โห สเต็ปไอ้หนุ่มนี่มันพิ้วจังคือแบบ เจอผลประตูนี่คือแบบว่าต้องแบบมองดีๆนะครับทุกคนว่าอยู่ไหนว่าไปโผล่ไหนใช่ไหม เจอผลประตูมันนี่ไม้คาดแทงไซดีไม่โดน ไปอีกแล้วหายไปอีกแล้วนะครับทุกคนเอาทำการจับมาทำการแทงขึ้นไปโอ้โหไม่โดนมาเสียดาย คือคลิปนี้บอกเลยว่าอะไรอะไรก็ไม่โดนไม่โดนไม่โดน <laughs> พูดอยู่แต่คำเดียวนะครับทุกคน ไปไหนแล้วอือหือไปสักไกลเลยรอบนี้เอาไปไหนอะจะจุกไปไหนเอ่ย จุกไปไหนเอ่ย คือล่อใช่ไหม น้องเขาล่อไปไหนเนี่ย โอเค ล่อเก่งใช่ไหมหนีเก่งหรือว่าทำการเออจู๊เก่งหลบเก่งใช่ไหมนี่ไงทำการอันดับฮาบาคิริแทงตูดไปซะเลยโอเคทุกคนได้มาสามศพแล้วนะครับน้องๆก็รอบนี้เดี๋ยวอุ๊ยผลปีศาจใครมาทิ้งวะเนี่ยเพิ่งสังเกตนะครับเกลื่อนเลยทำการเก็บมาให้หมดละกันถึงทำการปล้นผลนะครับน้องๆจังหวะนี้มีผลอะไรเนี่ยมีผลเฟรมกิโลบางกี้แล้วก็ระเบิดเก็บได้แค่ผลระเบิดเจริญพรทำการทิ้งผลไปละกันนะเผื่อมีใครแบบว่าจะมาทำโกงเก็บผลเก็บผลไปฟาร์มนะครับทำการทิ้งผลไปเลยอะทิ้งไปก่อนละกันเล่นมาสองดาบแล้วงั้นรอบนี้ทำการเล่นดาบสุดท้ายเลยดีกว่าดาบสุดท้ายเล่นเป็นดาบอะไรดีนออืมรอบนี้เล่นเป็นดาบอะไรดีเดี๋ยวขอคิดก่อนสิอะรอบนี้เล่นเป็นอันนี้แล้วกันสักคนเล่นเป็นเจ้าอ่าเจ้าเคียวแล้วกันสักคนเออรอบนี้เดี๋ยวขอลองเล่นเคียวบ้างสิจะ work ไหมนอเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับน้องๆถ้าเกิดว่าเคียวไม่มีผลปีศาจจะสามารถฆ่าคนได้ไหมกันทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะมา skill เคียวก็นี่อือ skill เคียวมันแรงนะจ๊ะไอ้หนุ่มโอ้เจอกับคนนี้นะครับทุกคนเจอกับโนเนมผลหมีนะใช่ไหม โอ้เรามาเจอกับใครเนี่ยมาเจอกับโนเนมผลหมีใช่ไหมได้เลยโนเนมผลหมีงั้นเหรอ เดี๋ยวเจอ Jamemy กับเออไม่มีผลนะครับ ปึ๊บ skill ไม่ถึงไกลเกิน แล้วก็ skill ก็ไม่ได้ไวนะครับ skill ช้า ผลหมีมันผิวหมดทุกคนมันผิวมากเลยนะ เจิบเจิบ ไม่รู้ว่าจะทำการกด skill อะไรก่อนไปดีนะครับอ่ะ โอ้โหไม่ถึงว่าไกลเกินจะทำการกด skill C มาสายฟ้าไปนะแต่ว่ามันไม่ถึงไกลเกินไป เฮ้ยระวังโดนหมีระวังโดนหมีอะทุกคน หมีมันแรงนะครับเอาโดนไหมไม่โดนอีก โอ้ยมันล่ายากจังนอ ล่ายากจังนอ คือพี่ skill ใส่น้องเขาไม่โดนเลยว่ะทุกคน skill ใส่น้องเขาไม่โดนเลยโอ้โหโดนคาบูชาอีก โดนคาบูชาอีกปึ๊บ ไม่นะคลิปนี้พี่ไม่อยากตายนะครับทุกคน ฆ่าได้สามคนแล้วอู้เจ็บเจ็บเจ็บโดน burn โดนติดไฟนะครับเจ็บเจ็บระวังระวัง ทำไมโหดร้ายจังเลยคนนี้ นี่อุ้ยหลบฮาคิด้วย ทำการเปิดฮาคิหลบนะครับอุ้ยระวังอุ้มตีนหมี โอ้ยเต็มเต็ม อุ้ยอุ้ย ทำไมมันดูแรงจัง น้องเขาเล่นเอ่อสายอะไรครับเนี่ยสายปืนหรือเปล่ารู้สึกว่าคาบูชาทำไมมันแรงๆจังเลย น่าจะเป็นสายปืนนะครับน้องคนนี้ คือสังเกตคาบูชานี่คือแรงมาก อุ้ยระวังเอาเรียบร้อยอ่าเข้ามาโดนไอ้เจ้าหมัดมังกรตายเรียบร้อยเลยทุกคนตุยเย่ในคลิปคลิปนี้พี่เจมก็ตายจนได้นะครับทุกคนเฮ้ย นึกว่าจะไม่ตายซะแล้วแต่ว่าก็ตายจนได้นะครับน้องๆก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันสำหรับการที่แบบว่าล่าค่าหัวโดยไม่มีผลปีศาจนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับน้องๆเอาเป็นว่าพี่ก็ทำตามน้องๆที่ขอกันมาแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ Jamemy นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันทุกคนค่าได้สามคนก็ถือได้ว่าเออโอเคแล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันทุกคนเจอกันครับน้องๆบ๊ายบายจ้าไปแล้วปิ้ว